บังเอิญหรือจงใจค่ะก้าวไกลไม่ถวายพระพรแต่เหิมปล่อยคลิปปลุกมวลชนจับตาคำวินิจฉัยยุบพรรคค่ะ เพจพรรคก้าวไกลค่ะได้ปล่อยคลิปวิดีโอเชิงสารคดีค่ะความยาว เจ็ดจุดห้าสอง นาทีนะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคดียุบพรรคก้าวไกลค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยช่วงสัปดาห์หน้าพร้อมเขียนข้อความระบุบอกว่าคดียุบพรรคที่ก้าวไกลกำลังเผชิญอยู่ย่อมไม่ต่างกับสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่เผชิญเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะหรือพรรคการเมืองต่างๆเจอมาในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะการยุบพรรคอาจจะยุบได้แค่องค์กรนิติบุคคลแต่ไม่สามารถหยุดชุดอุดมการณ์เช่นนี้ได้และเราจะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ ทางพรรคก้าวไกลค่ะได้มีการประกาศนัดรวมตัวของมวลชนนะบอกว่าเนื่องจากวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในข้อหาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในโอกาสสำคัญนี้พรรคก้าวไกลจึงขอเรียนเชิญประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศและเจ้าของพรรคก้าวไกลทุกท่านมาร่วมรับฟังคำวินิจฉัยพร้อมกันณอาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคก้าวไกลค่ะจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะยุติไต่สวนเรื่องพิจารณาที่ สิบ ทับ สองห้าหกเจ็ด ค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่ามีพฤติการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือและลงมติในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็นัดฟังคำวินิจฉัยเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะหากคู่กรณีประสงค์จะแถลงการปิดคดีให้ยื่นในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมค่ะเพจพรรคก้าวไกลนะได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอเชิงสารคดีค่ะความยาว เจ็ดจุดห้าสอง นาทีนะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคดียุบพรรคก้าวไกลค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยช่วงสัปดาห์หน้าพร้อมเขียนข้อความระบุบอกว่าคดียุบพรรคที่ก้าวไกลกำลังเผชิญอยู่ย่อมไม่ต่างกับสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่เผชิญเมื่อสี่ปีที่แล้วหรือพรรคการเมืองต่างๆเจอมาในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะการยุบพรรคอาจจะยุบได้แค่องค์กรนิติบุคคลค่ะแต่ไม่สามารถหยุดชุดอุดมการณ์เช่นนี้ได้และเราจะเดินหน้าต่อไปในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจากอนาคตใหม่สู่ก้าวไกลสู่อนาคตค่ะนอกจากนี้ค่ะทางพรรคก้าวไกลนะได้มีการประกาศนัดรวมตัวของมวลชนค่ะโดยมีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าเรียนประชาชนที่เคารพเนื่องในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลค่ะในข้อหาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในโอกาสสำคัญนี้พรรคก้าวไกลจึงขอเรียนเชิญประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศและเจ้าของพรรคก้าวไกลทุกท่านมาร่วมรับฟังคำวินิจฉัยพร้อมกันณอาคารอนาคตใหม่ที่ทำการพรรคก้าวไกลตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยเราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาขออภัยที่มิได้มาเรียนเชิญด้วยตนเองพรรคก้าวไกลค่ะแล้วก็มีการลงหมายเหตุนะบอกว่าขอเชิญท่านที่มาร่วมงานสวมใส่เสื้อที่มีสัญลักษณ์พรรคก้าวไกลมาโดยพร้อมเพรียงกันนะคะแล้วก็มีเสื้อคอลเลคชันใหม่นะคะก็มีการโปรโมทนะว่าแบบออกมาเพื่อ วันรับฟังคำวินิจฉัยของศาลโดยเฉพาะนะซึ่งเป็น limited edition นะคะนะแล้วก็จัดจำหน่ายที่ทำการที่พรรคเท่านั้นนะช้าหมดอดแน่นี่เขาว่าอย่างนี้นะซึ่งมันก็มีการพูดถึงประเด็นการปล่อยคลิปในวันเมื่อวานนี้ของก้าวไกลนะคะว่าจงใจที่จะปล่อยคลิปในวันสำคัญใช่หรือไม่นะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพรรคก้าวไกลเองก็เป็นพรรคการเมืองนะที่ไม่ได้มีการถวายพระพรนะจึงทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะบอกว่าปล่อยวันไหนไม่ปล่อยปล่อยวันนี้เนี่ยนะเป็นพรรคที่คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองจริงๆนะบางคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความเห็นนะคะบอกว่าแคมเปญเชิงลบเสริมสร้างหล่อเลี้ยงความเกลียดชังของถนัดเขาแหละนะพูดไม่รู้เรื่องไม่รู้กาลเทศะยุบไปเถอะไม่พอใจก็กัดลิ้นดูสินะเจตนาเขาชัดครับต้องการประกาศท้าชนครับอีกนิดก็โหนสถาบันและจะได้มีนิสัยแบบสลิ่มเฟสหนึ่งนะที่ตัวเองเกลียดและแปลกตรงไหนเอ่ยนะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็มีหลายพรรคการเมืองนะที่ร่วมจัดกิจกรรมนะจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยนะก็ได้มีการโพสต์ข้อความถวายพระพรแล้วก็ยังเชิญชวนคนไทยร่วมงานลมหายใจของแผ่นดินวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมณสนามช้างอารีนาชมฟรีการแสดงสดแสงสีเสียงระดับโลกนะแล้วก็มี music อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปเลยนะคะจากเยาวชนทั่วบุรีรัมย์แล้วก็มีการเทิดพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่นะแต่ว่าปรากฏว่าก็มีอยู่พรรคเดียวนั่นแหละค่ะซึ่งก็คือพรรคก้าวไกลนั่นแหละก็ไม่ได้มีการออกโพสต์ข้อความถวายพระพรแต่อย่างใดนั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ